แต่งละครลิงมะเนี่ย
แม่ดูคิ้วลูกแม่ซะก่อน
มันจะไม่เหลือแล้วนะ
มองบนอ่ะโอ้โห
ทำไมหน้ากูเป็นแบบนี้
เอาหนึ่งสองสามอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำการแต่งหน้าแม่ของเรานะคะทำให้เป็นสายฝอเป็นบุคคลที่เอาตัวมายากมาก ยากมาก
สวยเกิน
ไม่ใช่ นี่นะคะก็จะเป็นลุคที่เราจะแต่งในวันนี้เราจะขึ้นรูปให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะมาแต่งไปพร้อมๆกันแม่ไม่ใช่คนที่แต่งหน้าเก่งนะแต่ว่าสามารถที่จะแบบแต่งได้แต่ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น มาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะขั้นแรกนะคะแป้งก็จะใช้เป็นรองพื้นของ Max Factor นะคะตัวนี้
เขาดูน่าเกลียด
โอ้แป้ง ไม่อันนี้มันใช้ดีแม่แนะนำหน่อยแนะนำของที่แม่ใช้ด้วยว่าอันไหนที่มันใช้ดี
จะพูดผิดว่าเป็นย่านาง
<laughs>
<laughs> เจ้านาง
ก็คือจะมาบอกว่าแป้งตัวเนี้ยคือแม่ใช้มานานมากอันนี้คือเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะแต่ว่าเขาเคยส่งมาแล้วแม่ก็คือชอบแล้วแป้งเอาไปให้แม่ใช้ใช่ป่ะแล้วชอบปัจจุบันก็คือซื้อมาตลอด ดูทุกคน
น่าเกลียดฟองน้ำอ่ะ
ก็คือใช้จริงเดี๋ยวเราจะใช้เจ้านางด้วยเริ่มลงรองพื้นก่อน แล้วก็บีบไป ทุกคนเราจะมาแต่ง หน้าแม่ไปพร้อมๆกัน โอ้ใช้แป้งไม่ถนัด
ใช้มือเลยไหม โอ้เอาจริงอ่ะน่ะ
<laughs> ทุกคนจะงงว่าเฮ้ยวันนี้แต่งหน้าไปไหนอะ
อยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหน ไปซื้อเป๊ปซี่หน้าบ้าน
ถ้าสมมติแต่งออกมาสวยก็คือ
สวย
แต่ถ้าแต่งออกมาไม่สวย
สวย
นี่ลืมไปเลยยังไม่ได้กันคิ้วเลย
โอ้ยมันคิ้วโด่งดำมากเลย
ไม่ดูของเขาดีมันสวยนะ
ไว้ใจแค่ไหนเนี่ย
แม่ดูคิ้วลูกแม่ซะก่อน
มันจะไม่เหลือแล้วนะ
<laughs> แม่
กลัวไม่มีขนแค่นั้นแหละ
เราจัดการเลย
ก่อนฉันเคยกันให้เธอแล้วเธอมากันให้ฉันเนี่ย
หุยหนูอ่ะเป็นคนกันคิ้วของแกงนะ
แม่เนี่ยแหละเป็นคนกันคิ้วให้แป้งของแก๊ง
แต่ถ้าให้เหมือนเขาเลยมันก็จะเส้นเล็กมาก
อย่า
นี่คือคิ้วที่เรากันแล้ว
ใช่
นะคะ
หันมาก็เหมือนเดิม
ต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Into the House ตัวนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นสีแบบสว่างนิดนึง แต้ม ที่ใต้ตา
สมัยก่อนไม่มีเลยนะ
คอนซีลเลอร์นะ
ไม่มีสมัยก่อนคือแป้งพับอย่างเดียวจบ
ใช่เหรอแม่ไม่รู้
ไม่รู้ หน้าเหมือนอินเดียแดงอะ
<laughs> มันยังไม่เสร็จอะ แม่โถเดี๋ยวถ้าหนูแต่งสวยแล้วแม่ก็ไปเปลี่ยนรูปไง
ไม่เปลี่ยนนะ
นี้เราแบบจะชอบใช้นิ้วมากกว่าอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะคุณพี่ เวลาเราแต่งหน้าให้แม่เราต้องแบบเบามือ
นี่เบาแล้วเหรอ
เบา
แต่ที่ลูกตาแตกแล้วเนี่ย
อุ้ย
เลยไปนู่นแหละนครปฐม แต่งละครลิงปะเนี่ย
ไม่มันยังไม่เสร็จ
ตอนจบต้องทำเป็นลิงปะเนี่ย
แม่มองบน
บนแบบไหน
มองบนนั่นแหละมองบนอ่ะโอ้โห
เอาบน
มองบนอย่างเงี้ย ดูแบบหนูเกลี่ยดู
มันไม่เสมอใช่ไหม
มันแห้งอ่ะ
ก็มันไม่ได้ทาครีมมาเธอ
อ้าว
เพราะฉันอาบน้ำฉันจะไม่ได้ทาครีมฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
ลืมทาเลยอ่ะ
ถ้ามันทาครีมมันก็ต้องชุ่มชื่นดิ
เราต้องทาครีมก่อนนะ
พอแล้วแหละ
ยังไม่ทันแต่งเลยแม่นี่ค่ะเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมมาทำในการแบบว่า ปั้นจาก หมู นี่นะคะต่อมาเราก็จะใช้แป้งเจ้านาง ในการ
อย่าให้เห็นฟองน้ำที่เธอมันดำมาก
ไม่เป็นไรเราใช้จริงไง
ใช้จริงเกินไปมันสกปรกไง
นี่นะคะเราก็จะปัดให้ทั่วหน้าไป
เสร็จแล้วเหรอ
อย่าง เฮ้ยทำไมมันดูเด่นๆไม่ ตรงไหนไม่เนียนเราก็เอามือถู
เราก็เอามือสแครชไป
<laughs> เราจะลงเป็น contour แม่จะใช้เป็นแป้งชีนะคะสีเบอร์04มันจะเป็นสีแบบสีเข้มนิดนึงอันนี้ปกติแป้งจะชอบมาแบบว่า contour อะไร
หันด้านไหนล่ะ
ได้หนีนะแม่ด้านนี้ก็
สร้างมาโอ้โห นี่คือเทคนิคเหรอ
<laughs> ไม่มันมีขนตา
อย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะ ถ้าไม่ตั้งหลักอ่ะ
นี่แม่ดูดิ
โอ้จะเป็นลม
แม่อย่าทำหน้างอมดิ
ก็มันงอมอยู่แล้วจะให้ทำหน้าตึงเหรอ
แม่
หน้าตึง ทำหน้าตึง
นี่
ตึงแล้วเนี่ย
แม่มันเหี่ยววน
ตึงยัง
กล้องร้อนเกินไปปล่อยให้ Hey Rose ต่อมานะคะเราก็จะทาเปลือกตา แค่จะใช้สีนี้ก่อน เป็นสีแบบอ่อนๆก่อน ทาไปที่เปลือก เฮ้ยฝรั่งเขาจะมีท้องคิ้วเยอะเนาะ
ก็ไปเอาที่ติดแผ่นพระมาสิแผ่นทองอ่ะ
ท้องคิ้ว
อ๋อ
อะไรแม่ได้ยินว่าอะไร
นึกว่าแผ่นเปลวทอง
แป๊บนึงรู้สึกเหมือนตัวเองจะต้องทานี้ก่อน แป้งจะลงเป็นแป้งเจ้านางที่เป็นแป้งฝุ่นก่อนนะคะ แล้วก็แทบเห็นฝรั่งเขาแบบชอบใช้วิธีนี้กันเยอะ เหมือนเป็นการเบรกใต้ตา เงี้ยเงี้ยเงี้ยเวลาเราลงอายแชโดว์ไปอะถ้าสมมติฝุ่นมันตกลงมา มันจะได้ตกตรงที่แป้งแล้วเราจะได้ปัดออกไปเลย
อันนี้เล่นอะไร
ไม่อันนี้มีจริงนะแม่
อ๋อเหรอ
เออ แต่ว่าหนูทำอาจจะ แถมแถมแถม
สนุกมากเลยเนาะ
ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ถมตรงคอนซีลเลอร์เข้าไปเลย
ดูหนักมาก
เฮ้ยแกมันสวยเธอ
แค่ตาเปลือกเดียวนี่กูก็หนักไปครึ่งกิโลแล้ว
<laughs> สีนี้นะคะ แล้วก็จุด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 
เป็นหน้าที่นางแบบที่แบบพอใจอยากให้แต่งมาก
<laughs> ลุคในวันนี้อาจจะไม่เหมือนเขา และไม่เหมือนใคร ต่อมาแป้งก็จะใช้ขนตาของอันนี้นะคะ ซื้อมาจาก Mr. DIY ขนตามันฟูมาก ก็เลยแบบอยากเอามาแต่งหน้านิดนึง เพราะว่าเพิ่งซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ ขนตาสวยมาก หลับตานะคะพี่
จ้าน้อง
ต่อมาเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ โอ้โห ทำไมไม่ตาขึ้นอ่ะ
ก็บอกแล้วฉันเป็นคนตาโต
เรามาปัดแก้มกันต่อนะคะ แป้งจะใช้เป็นตัวนี้
มีเพนดา มีเพนดา
ปัดแบบว่าปัดสูงนิดนึง
ตาฉันรู้สึกหนากว่าเขานั้นมากแล้วนะ
<laughs> เราจะมาไฮไลท์กัน แป้งจะใช้เป็นสีทองเนาะ แล้วก็ ตรงปลายจมูก แล้วก็ตรงนี้ แปะเข้าไป ทุกคนคะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งหน้าให้แม่ลุคนี้ เป็นไงกันบ้าง
อาจจะไม่เหมือนเขาแต่ก็ดูดีขึ้นมานิด
<laughs> ตอนแรกรู้สึกว่าข้างใต้ตามันแบบมันเข้มไปนิดนึงก็เลยไปลบออก นะคะทุกคนวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันกับคลิปนี้ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรกับแม่ก็สามารถบอกได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เอาให้
ฮะแม่จะพูดอะไร
บอกว่าเอาให้มันไม่ได้เอาให้สวย
อ๋อ บ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะ